สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ขายไปบ่
มาบอกความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม เครื่องซักผ้าธรรมดาเด้อครับ
นี่แม่แนวอันนี้ไหม
ที่มันปิดน้ำบ่อยู่ เอามาเฮ็ดจั่งซี้เด้อ
บ่หูได้จังไดเรื่องนี้
ให้มาเปิดข้างหลังมันออก นี่นะครับ เปิดฝาออกแล้วก็ หมุนตัววาล์วปิดเปิดออกครับ นี่มายกนี่ออกเบิ่งครับผม ผมก็ถอดออกกันละ ผมก็ถอดออกมาเบิ่งกันละ แต่ว่าผมเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งซื่อเนี่ยมันมีกิ๊บอยู่ในใน เอากิ๊บนี่ออก แล้วก็มาทำความสะอาด ความสะอาดเสร็จแล้วก็ยัดเข้าเหมือนเดิม แล้วก็หมุนเข้าให้แน่น
เนี่ยตีว่าถามมา
แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ